สวัสดีครับพบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมารีวิว Mazda bt ห้าสิบ ปี สองพันสิบสาม นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะครับเพื่อน นี่นะครับ ดูรอบคันรถก็ถือว่าโอเคครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเครถตัวยกสูงนะครับ เป็นตัวยกสูงสี่ประตูเนาะ นี่นะครับ เป็นตัวยกสูงสี่ประตู ก็ถือว่าโอเคแหละนะ นะครับ อ่ะผมขายในราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับรถคันนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะปีสองพันสิบสามนะครับเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูภายในนะครับ อืม ปุ๊บ อ่ะ เปิดฝากระโปรง เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่สามแสนสี่พันกิโลนะครับ อ่ะสตาร์ทติดแล้วนะครับปึ้งเดียวติด นี่นะครับ เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีไอนะครับ ถือว่าโอเค ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีไอ นะครับ เครื่องยนต์เดินปกตินะครับเดินเรียบปกติ นะครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรง นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเครื่องยนต์ เดินเรียบปกตินะครับ อาจจะดับเครื่องก่อนนะครับเพื่อนๆ ปึ๊บดับเครื่องก่อน นี่นะครับ ขายในราคาหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับเพื่อนๆอันนี้นะครับภาษีปีหกเจ็ดนะขาดปีหนึ่ง นะครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สามนะ ผมเป้บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการนะคันนี้ถือว่าสวยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นยางขอบสิบเจ็ดนะฮะ สวยๆเลยสิบแปด เก้าครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ เน้นย้ำอีกทีนะครับสี่ประตูตัวสูง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ